ไม่ดิกูทำคอนเทนต์แล้วมึงมาขาแป้งอะไรวันนี
เหลือสักห้าสิบ้ห้า
กูต้องเอาลง YouTube โอ้ my god
เสียงโอเคยังฮะ
โอ้ไม่เคยลง YouTube แล้วหน้าปกติเลยเฮีย
ไม่น่าจะดังไปเนาะ
ไอ้ไหนไหนขอขอหนึ่งนาทีได้ปะเดี๋ยวมาไปเลย
อ่ะเชิญพี่
ไปทาแป้งก่อน
โดนอีกแล้วเหรอโดนอีกแล้วเหรอ
โดน โดนแบบสองอันเลยทั้งหัวทั้งหน้า
ทั้งวันทั้งคืน เพื่อชั่นดูดีขึ้นมายังอะพี่
Push to talk alternate
เหมือนเหมือนไปไอห้อง
Place building rotate building
ระเบิดเถิดเทิงอ่ะไอเหี้ยห้องระเบิดเถิดเทิงอ่ะที่แบบกดปุ่มแล้วแบบกดผิดระเบิดเถิดเทิงเป็นแป้งอ่ะไอเหี้ย
Accessibility และโหมด Arachnophobia โหมดโหมดคนกลัวแมงมุมอะแล้วพี่ลองเลื่อนจากซ้ายไปขวาดิไอ้ไอ้
อ๋อ
accessibility มันจะมีโหมดการคนกลัวแมงมุมอยู่พี่อันบนสุดอะ
อ่า
เห็นป่ะที่มันจะเลื่อนจากหนึ่งไปห้าได้พี่เอาเมาส์ไปเลื่อนแล้วแบบกดกดคลิกโชว์ก่อนคลิกโชว์ตัวก่อน
อ่า อ๋อ <laughs> เป็นโมจิ
คือจากจากแมงมุมแล้วก็ตัดสระแอไปเหลือมุงมุมงอมุมมุม
โมจิ
มุมแล้วก็ตัวท้ายเป็นมอ
เหลือแบบมุ
ไอ้ยังมีคนไปหมดเอ้ยเหี้ยมันแบบมีแบบกลัวแมงมุมด้วยด้วยว่ะทาแป้งทุก
เหี้ยน่ารักจี๊ดอะ
อ่ะใคร host
ทาแป้งทุกวันเลยแม่แม่แม่ให้ทาแป้ง
ไม่ใช่ก็ได้พี่แล้วแต่
แม่ทาแป้งแล้วก็พอแม่บอกว่าทาแป้งนะเดี๋ยวได้เล่นเกมแม่แม่บอกให้ทาแป้ง ไปเลย
มาช่วยหน่อย
กดจอยอ่ะ
นี่คือเรายังไม่ได้แบบลอง tutorial กันเลยนะแล้วเราก็เข้าไปเลยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเลย
ไอ้เหี้ยได้ได้ได้กลายได้กลายเป็นไอ้เหี้ยเซิร์ฟทดลองเหมือนในตอน Green Hell แน่เลย
<laughs> นี่แบบมีมีห้องชื่อดีฟมานาทีป่ะ
ดีฟดีฟมานาทีห้าหนึ่งสี่สอง
<laughs>
นั่นผมเองผมคือดีฟมานาทีห้าหนึ่งสี่สองกันนะพี่ ไอ้ชิบพีเนี่ยควรเป็นพี่กิฟ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไหนมีเสียงมึงในนี้ด้วย
เฮ้ยเสียงเสียงหล่อเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้า
หนึ่งสี่ศูนย์สองดีผมบอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราต้องไปปิดไมค์ข้างนอกพี่หาย
เปลี่ยนไง
ไอ้เหี้ยเสียง double อ่ะเสียง
เฮ้ยแต่ ต้องให้แทนเป็นผีดิไอ้แทนไอ้แทนมันใส่แว่นอ่ะ
ไม่ เอ้ยไอ้แทบเหมือนผีจริงด้วยไอ้เหี้ยหน้าเด็กโง่
เออแทนเหมือนผีไอ้แทนเหมือนผีจริง
เสียงเหมือนอยู่ในโอ่งอ่ะ
นั่นอันนี้คือเสียงพี่สะท้อนได้ปะ
ใช่ใช่ใช่เสียงเสียง
ใช่
มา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 
เสียงพี่สะท้อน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 พี่พี่พี่
พี่สะท้อนได้ไงวะมันเป็นคอมรองเลยเว้ย
ผมผมก็ไม่ก็ไม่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 รู้รู้รู้
เฮ้ยเอ็นฟัก
ยังไม่ทันเริ่มเกมไม่เกม
จอยไงอ่ะ อันนี้บ้านดีฟอะไรเนี่ย
เข้ามาดี
ดีมานาที
แป๊บนึงนะดีมานาทีดีมานาทีกูเองกูเอง
คือใครอ่ะ
ห้าหนึ่งสี่สอง
โอ้โหกูกูไม่รู้จักดีมานาทีอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ชื่อไอ้ไหนชื่อไอ้ไหน
ชื่อชื่อไม่บวกอะชื่อไม่กิฟมันยังเป็นเหมือนกับตอน Sea of Thieves เลย แล้วดูของกูกันเป็นดีมานาทีเหี้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงตัวเองด้วย
เออพี่ก็ได้ยินเสียงตัวเองบางที
ฮัลโหล
เอ้ยได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกัน
เฮ้ยมันมันมันเสียตัวมันดังดังดังมากมากมาก
ฮัลโหลฮัลโหล
ออกออกไปเปล่าก่อนวะ
คืออะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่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 
ไม่แล้วคือกูเป็นตัวนี้เหรอเนี่ยเด็กใส่แว่นอ่ะ
ใช่ดิวะ
พี่พี่เราเราไม่ต้องเล่นว่าเราไม่ต้องเล่นเราอยู่แค่ตรงนี้
ไม่เหมือนแบบติดในมิติอะไรสักอย่างเนี่ย ไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่คือเสียงเสียงกูพูดแม่งเข้าขนาดกูปิดไมค์แล้วนะ
อะไรอะไร ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกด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  E S C E S C E S C
อ๋อก็ตัวยูมันเป็นนี่เป็นแบบเติร์ดอุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮีย
ใครดินทากูไอ้เหี้ย
เฮียโคตรชอบเลยมึงดูดิ หลอดยา
กดชิปเท่ากับรัน กดชิปเท่ากับรันทำไมพี่พี่พี่จะเล่นยาวกว่าเลยเหรอ
เฮ้ย
เบา
อ๋อ เฮ้ยมันทำเกมน่ารักว่ะ
พี่ผมจะไปสำรวจโลกแล้วพี่ผมจะไปสำรวจโลกแล้ว
เออ
Can block attack ด้วยการกดคลิกขวา
กดอันนี้เพื่อ chat message คลิป
ไหนดูดิ มีอะไรบ้างแถวนี้ อ่าสวัสดีดีบัตทีห้าหนึ่งสี่สองกับครูสเปโร่ด้วยครับ
สวัสดีบ่วงคิวเลอร์ด้วยครับเฮ้ยเกมแม่งน่ารักสัสเลย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อยผมทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยต่อยกันเอง
เจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ต่อยกันเองได้ด้วย
ได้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 
โอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ยพี่บวง
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาดิตัด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาดิ
ใครจะทำไมอ่ะ
เอาไงกับกูล่ะฮะไอ้บวงไอ้บวง
ไอ้บวกเหรอไอ้บวกเหรอเอ้ยแทนนี่โซคูแทนนี่โซคูอย่าต่อยผม
ไอ้บวงมา
อ้า ว
มาสิ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้สว่างเอ้ยพวกมึงเนี่ย
อย่าปล่อยผมอย่าปล่อยผมผมขอโทษ ผมขอโทษ
อะไรวะเนี่ยมึงจะต่อยกันทำไมวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเลือดไม่เต็มด้วย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เอฟเอฟ
แม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องช่วยไงไอ้เหี้ยนาย
จะต่อยทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
เยอะเลยนะแกบังอาเรียต่อยฉันร่วงเมื่อกี้งั้นเหรอแม็กซ์ แพ้ดิ
ช่วยกูด้วย
กลายเป็นผีแล้
ไอ้มันคิดให้ต่อยกันได้วะไอ้เหี้ยสัตว์เลย
ว เออ
อ่าขึ้นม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 า
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
round three
มาดิ
บริษัทบริษัท
มาดิ
ใครวะใครวะใครวะ
เอาเอา เอา
เหรอ ยัดหน้าให้หมดเหรอเฮ้ยอ๋อเวลาต่อยมันเสียพลังงานด้วย
เอางี้นะพี่ เราไปเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ กูกดอีฆ่าตัวตายกูเป็นผีเลย
เอ้าไปแล้ว
ยัดหน้าให้ต่อยเลย
กูจะต่อยทำไมวะเนี่ยเอากูไปเป็นผีก็ได้
ไปเริ่มใหม่
กดออกทุกคนกด อี เอส ซี แล้วออกเกมแบบนี้เลย
ไม่ไม่ไม่เป็นผีแล้วมันก็กลับมาที่เดิมแล้วเลือดเต็มมานาเต็ม
เอาใช่ไหมพี่
อ่ะมึงเอาเหรอมึงเอาไอ้แทน
เออ
เอามึงเอาทำไมอ่ะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ที่อะไรสัตว์
เออ
แม่
ต่อยตลอดเลยต่อยตลอดเลย
ไงอ่ะ
เออรอดรอดรอด
เออ
รอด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 
เออ
ต่อยอะไรนักหนาแล้ววะไอ้ควาย
โอ้โห
อ้า มาใหม่มาใหม่มาใหม่
จะยังไงกับกูล่ะ
มาใหม่ กูมาใหม่แล้วกูมาเร็วกู
ไอ้สวะ
ทีนี้มาดิวะ
เติมไวกูเติมไวกูเติมไวกูเติมไว
มันฆ่ามันเลย ล่วงเลยเด้
เออเออเออเอ้า
ล่วงวะ มาดิมาดิ
เออดูไอ้หมดดิดูไอ้หมดดิ
กูเติมไว้กูเติมไว้ มาดิเหี้ยมาดิสัส
เออเออ
เออ
อ้า
ยังไงอะ
กูเติมไวมาดิเหี้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูถามแค่นี้นะนี่เรานี่เราเข้าเกมผิดหรือเปล่าวะ นี่มึงเข้าสู่สุรัต simulator ไม่ได้
เอ อ ห่วง เฮ้ยเล่นจะเล่นกันหรือยังเนี่ยฮัลโหล เออกูต่อยผู้หญิงแล้วทำไม
กูไม่รู้อะกูไม่รู้แต่มึงต้องมึงต้องลงก่อนอ่ะมึงต้องลงก่อนอ่ะมึงลงก่อน
อ่าแล้วมึงจะให้กูต่อย
ล่วงเหรอล่วง
ลงด้วย
ใครล่ะ
ล่วงให้หมดล่วงให้หมด
มึงนี่ กูไม่รู้
อีกา
กูไม่รู้กูไม่รู้
อีกา simulator
ล่วงหมดอะล่วงหมดอะล่วงหมดอะ คุมโรงเรียนคุมโรงเรียน
เติมไวพอดีเติมไว
อ่า โอเคโอเคเราเลิกต่อยได้ยังเลิกต่อยเถอะเลิกต่อยเถอะ
เอาอยู่ไหนอยู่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 
เออเราเลิกต่อยเถอะจริง
เดี๋ยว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 
อยู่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 ก่อนอยู่ก่อน
เฮ้ย
ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะค่อยๆหายใจนะค่อยๆหายใจ
อ่า
auto save แล้วด้วยเหี้ย ทุกคนค่อยๆหันหน้ามองก่อน
เฮ้ยมีตัวอะไรอะหมัดเหรอเฮ้ยนี่หมัดเหรอ
เหี้ย ต่อยมาดิพี่ต่อยมาดิต่อยมาดิโอ้
ๆเออเฮ้ย
อุ้ย
โห
หมัดจังหวะเออ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
พี่กิฟต์จะต่อยกูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ละ
เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่เดนมึงกดมึงกดปิดปิดปิดไมค์ในเกมก่อน
อ้าวเจ็บ ปิดตรงไหนวะ
ขน
มึงกดอี
ได้ขนหมัดมา
เอสซี แล้วมึงก็เอ่อกด Option แล้วมึงก็กดไปที่ Audio
อ่ะแล้วไง
มันคราฟอะไร
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วแล้วแล้วอันล่างสุดอ่ะ
ได้บ้างเนี่ย
อ๋อ never
มึงมึงปรับเป็นเป็น never อ่า
เฮ้ยหมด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 ไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยหมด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 
หมดเหรอ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
โอ้ ย
มึงบ้าเหรอวะอืม
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกเด็กเหี้ยไอ้พวกเด็กเหี้ยนี่ไม่อยากเถื่อนเลย
มีของมีของ
เฮ้ยลูกบาสเกตบอล้
ไอ้เอ ย
เฮ้ย
พี่เก็บอันนี้ไม่ได้อะเก็บไงวะแทมไฟเบอร์เนี่ย
เฮ้ยมันเนี่ยไอ้นะมันเหมือนไอ้นี่เลยนี่หว่ามันเหมือนกิน
มันมี quest มันมี quest
เหมือนกินเฮลนี่หว่า
โอเคพี่ใจเย็นนะเราตามหา quest ก่อนพี่นะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่เรารู้ได้อย่างหนึ่งว่าไอ้พวกเด็กพี่นี่โตไปเป็นเด็กช่างแน่นอนพี่มัน
เฮ้ยมาเก็บมาเก็บหินมาเก็บหินตรงนี้มาเก็บหินตรงนี้มาเก็บหินตรงนี้
มันต้องแบบโตหัวสุรันอย่างแน่นอน
มาเก็บหินมาเก็บหินดิ
ตัวแท็บ
กูเก็บใบไม้กูเก็บใบไม้
มันจะมีบอก
เอากูแดกน้ำไปแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยมันมันคือกินเฮลนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่ทุกคนตามพี่บ่วงมานะพี่บ่วงกับเราวิ่งไปตาม quest อยู่ quest ไปได้ขึ้น track signal พี่
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
จิบะ
เอ้ยอันนี้คือบ้านอะไรอะ
The only one of these science pods. I should keep searching and see what else I can turn up.
คืออะไรอะ
อ๋อมันเอาไว้วิจัยอะไรได้เหรอ
อืม
เอ่อ analysis
พี่ภาพแม่งอย่างสวยน่ารักเลย
analyzer charge track the signal
อ๋อนี่ไงมันสามารถเอาของ
ตามหา
ตัดไม่ได้วะ
เขาบอกให้เราตามหาหลักฐานมากกว่านี้พี่
เอาของมาอะไรได้เว้ย
ยี่สิบรอใส่อ๋อเอาของที่เราไม่รู้จักมาอะไรตรงนี้แล้วก็ไปใช้งานได้โอเคเข้าใจแล้ว
เฮ้ย
ได้รอไซแอนยี่
ด้านหน้าขวาหน้าขวาไม่นั่นอยู่หน้าขวาไม่นั่นอยู่หน้าขวามีตึกอยู่
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยมี ตัวอะไรวะเนี่ย ทำอะไรอยู่เหรอทำอะไรอยู่
เฮ้ยติดติดติดใครวะเนี่ย
Analyze แล้วอ๋อ
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้
อ๋อ
ผมเองพี่ผมเอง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 
อยู่นี่ไปไหนกันนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตรงนี้มีเห็ดด้วย
เฮ้ยพี่เจออะไรไม่รู้เว้ย
อะไรอะ
ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ผมก็
พี่เจอกล่อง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 
ผมเองผมเอง
เกมบอยกูเจอเกมบอย
โอ้ย ไอ้เวรนี่มึง
เออ
ห้าวนะเหรอ
Show.
เฮ้ยกูกด push ไปแล้วอะ
<laughs> Just like laser tag.
Mysterious Machine เครื่องเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Nothing happened.
Intel เหรอ
เลเซอร์เลเซอร์ไอ้ไหน
This is a block.
เลเซอร์อะไรวะเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มเลือดยังไง
อุ้ย ตัวเรากระโดดสูงจังแฮะ
อ๋อ
In my experience,
พี่ขึ้นไปได้ไงอ๋อชิปกระโดดขึ้นมา
percent of what you think a computer is all about.
ไอ้ไหนกดเลเซอร์ เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลยแมลงแบบแมลงเต่าทอง
Unlock
ดีขึ้นไหมฮะ frame rate ดีขึ้นปะมันบอกให้ไปหาน้ำสะอาด
Clean ด้วย ไม่ไปหา clean water จากไหนวะ
เฮ้ยกูโดน อะไรกูโดนอะไรกัดวะเนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ยต้องหาอาหารว่ะไม่
มาแล้วมาแล้ว
เฮีย
งั้นเดี๋ยวตายหายละ
เอาไป
เฮ้ยทำทำอะไรกันอะ
หมดแรงแล้วอะ
Giant.
เออมันกดมายังไงวะ
เฮ้ยเรา
Good one, Max. Don't encourage him.
อืม อืมอืม
เฮ้ยโทษทีพี่โอ้โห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 
มาช่วยแล้ว
Please help.
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้
มาจากด้านหลังมาจากด้านหลัง
โอ้
อ้า
Oh, please help. I'm dying.
เออ
I'm dying.
กูเก็บกูเก็บกูเก็บเองกูเก็บเอง
เออ เออ
กดไปแล้วอะ
เออ เออ
เฮ้ยเราต้องหาวิธีทำน้ำว่ะ
How was it?
ทำไงจะทำอ่ะ
พี่เก็บ
เฮ้ยไปเอามาจากไหนไอ้แทน
ผมครับมาพี่
แอนพาร์ท
เฮ้ยขับด้วยอะไรอ่ะ
ขับได้ไงอ่ะ
กูกูไม่รู้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกู
<laughs>
drop ให้เดี๋ยวกู drop ให้แป๊บนึงนะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วมันมันกดมันกดอย่างงี้พี่กด I กด craft แล้วก็ดู tools พี่มันมีเพเป็น
เออ
spear torch bow แล้วก็ arrow health snack fiber อ๋อนี่ไง
อืม
เอาป่ะกูกูเก็บมาเยอะมากเลย
เอา
เฮ้ยตัวอะไรอะไรข้างหลังเฮ้ยอะไรข้างหลัง
เราต้องไปตาม
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะไม่มีของเต็มเลยอ่ะ
ไม่ไม่ drop กู drop ให้กู drop ให้กู drop ให้
เฮ้ยทำไมของมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยมันเกี่ยวจากไหนวะ
พี่ผมเก็บมา
ไอแทนมันนักหลุดในทุกๆเกมจริงว่ะ
โอ้ยฟ้าโคตรเยอะ
อะไร
ตรงนี้มีเหตุ
เฮ้ยมี
ไอ้ตัว
เดี๋ยวนะพี่เจอตัวพี่เจอตัว
โอเคพี่
อืมอืมอืม
<laughs> ที่เก็บไปนี้ได้ได้แหละ
โอ้เชี่ยผมเลือดสงสารมันแล้วว่ะ
คือเราจะฆ่าทุกอย่างที่มันขยับได้ใช่ไหมพี่
ไม่คือฆ่าแล้วมันเก็บเป็นอาหารกินได้เปล่าลองดูอยู่
น่าสงสารบางตัว หัวร่วมโลกกันได้พี่
แอนพาร์ทวูด
เชียเจ๊มาช่วยกูด้วยหมดกัด
<laughs>
ช่วยกูด้วย เร็วๆยี่สิบเจ็ดที
มดกัดมันเจ็บขนาดนั้นเลย
ผมกำลังเสริมผมกำลังเสริม help help ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยมด
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
กูยังไม่อยากตาย
มดกัดมึงตาย
เอ้ย
มดมันกัดกู
ถึงชีวิตเลยอ๋อมันโล่เลยเหรอมึงโล่เหรอเนี่ย
เร็วๆเร็วๆเออ
ไอ้
ไหน
เชี่ย
เชี่ย
มดตัวไหนมันกัดมึงวะเนี่ยฮะมดตัวไหนมันกัดมึง
เอ้ย เนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังกูมันมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
อันนี้มันเป็นมดงานนี่หว่ามันไม่กัดใครนะไม่ไปบวกก่อน
ผมเปล่า
มึงไปทำร้ายมันเหรอ แต่มันทำร้ายน้องเหรอ
<laughs>
ดูดิเอาพี่พี่บัวพี่บัวพี่
เอาแล้วแล้วทำไมอ่ะเออ
ทำไมอ่ะจะทำไม
ไอ้เหี้ย
พี่เผลอ
อ่ะ
เราไม่เป็นเพื่อนกับพวก
พี่เผลอ
เฮ้ย
นายแล้ว
โล
มันมันมันไอ้ตรงตรงนี้มันสู้กันอยู่
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันสู้กันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันบวกกันอยู่ไปช่วยมันไปช่วยมัน
ไปช่วยช่วยใครอะพี่
เฮ้ยข้างหลังมาเต็มมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็ม
ช่วยช่วย
ช่วยใครอ่ะช่วยมดหรือว่าช่วยช่วยแมงเต่าทอง
ช่วยช่วย เต่าทอง
ช่วยเต่าทอง
เชี่ยหมดเยอะไอ้เหี้ย
หมดเยอะที่บ่ายเลย
โอ้โห
โอ้ไม่ไหวแล้วหมดเยอะ
เลยมีปัญหาด้วยมีปัญหาด้วยถอยก่อนถอยก่อน
ยิบแม่ไป
หมดมาเต็มเลยหมดเต็มเลย
เชี่ยช่วยกูด้วย
ดูดูดู ดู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 
มาดิวะ
อ้าไอ้เหี้ยหมดกระโดด
บินไปเลยเกเจ
help help
อืม
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูตายว่ะ
นั่นไงกูบอกแล้วอย่าไปสู้
โดนสี
มึงจะไปบวกกับมดทำไม
สี่
ช่วยช่วยช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ยตรงนี้เยอะมาก
ด้วยสาเหตุอะไรเราถึงต้องเข้าบวกกับมดโดยที่เราใกล้ตายกันทั้งทีมบอกกูที
ช่วยด้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยช่วยด้วยครับ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เดี๋ยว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 ผมช่วยอยู่
ช่วยกูด้วยอย่าเพิ่งหนี
ใครเป็นคนสั่งลุยเนี่ยเหี้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยบอลกัดบอลกัดบอลกัดโอ้ยบอลกัดกูไอ้เหี้ยใครบวกวันนี้
อ้า
ผมเจ็บ
สี่วิไอ้เหี้ยเลย
โอ้ย
ช่วยด้วยใครก็ได้
ไปเดิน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 หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมอยู่
วิสิวิสิวิสิวิกูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
ผมหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
จะ
หาเหลี่ยม
แล้ว
ตายเราจะเป็นทหารของราชินี
สิวิโอ้ my god โอ้ my god
อ้า
ใคร มา
ไอ้นี่ help
ก็จะต้องเป็นทหารราชินีแน่เลยอ่ะ
เหี้ย
เหี้ยสวย
เป็นแฮมเมอร์
เออเราเอาการ์ดไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยโมเยอะมากอ่ะ
เฮ้ยเราถือการ์ดที่การ์ด
ใช้แซปใช้กราฟไฮ
โอ้นี่สร้างบ้านสร้างบ้านไหนกูได้กูได้กูได้หลังคาแล้ว
นี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมาเหรอมาเข้าบทเหรอไอ้เข้าบทอะไรจะทำอีกแล้วเหรอ
ทู
เออเลยจะทำ
ยู
เชี่ย
แล้วทำไงต่อ
เราจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะเราใกล้สร้างตรงนี้ป่ะพี่
ดาเมจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สร้างใกล้ๆฐานวิจัยอ่ะ
ดิ้งอะดริลดรอปอ๋อหยดน้ำแหล่งน้ำที่บริสุทธิ์มันคือหยด
เฮ้ย ต้องม
โอี้
ตรงไหนตรงตรงไหนตรงตรงไหนวะตรงไหนวะไหน
คราฟแอดเวิร์กเบ
คือมันจะมันจะมีแบบพี่ต้องพี่ต้องเงยหน้ามองอ่ะแล้วเวลาเจอหยดน้ำอ่ะนั่นน่ะพี่หยดน้ำพี่ดูพี่ตามผมมานี่
ไหนวะ
อุ้ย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 
แล้วพี่แล้วพี่เงยมาข้างบนเห็นปะนั่นน่ะบนหัวผมเนี่ย
อ๋อ แล้วทำไงอ่ะ
แล้วเราก็พยายามหาหาทางกระโดดแบบขึ้นไปสักที่หนึ่ง
<laughs> กูอยากชอบ
ไม่งั้นอาจจะต้องตัดป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตัดพี่ตัดตัวนี้พี่ตัดเต็มเต็มเต็มกินเต็มกินเต็มกินตัดตัดตัด
มันมีหลายต้นเลยมันมีหลายต้นเลยอ่ะ กระโดดกระโดดกระโดดไปกินได้พี่
เนี่ยอร่อยแล้ว
อะไรพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสเลิปสเลิป
กินนี่กินนี่
At least it's clean. Ish.
อ๋อนี่นี่เอางี้อันอันนี้ขอขอลองดิ
เอา
ต้องมี workbench อะ workbench มันหาที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อนี่ไงไฟ water
ก็น่า ครับเองเลยน่าต้องไอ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 อะไรของตัวไอ้นี่แล้วก็หาเองวะ
ลอง analyze ดูดิ
เออเดี๋ยวพี่ลองดูมันคาบอะไรบ้างวะ
ใครอะไรอยู่วะไอ
นี่ได้แล้วได้แล้วกดจุดไฟ
เฮ้ย
จุดไฟไงวะ
เฮียมีไฟว่ะและแจมีไลท์
เฮ้ยมีไฟแล้วมีไฟแล้วมีไฟแล้ว แล้วไงต่อ
อ๋อพี่มีเนื้อพี่มีเนื้อเนื้อดิบมา
เนี่ย ก้อยเนื้อ
เอาเนื้อดิบจากไหนพี่
ก็ฆ่าแมลงอ่ะพี่มันก็มีเนื้อไอ้เฮีย
อ๋อ
เนี่ยเฟซบุ๊ก
ได้
ชื่อเกมแม่ง
โคตรเท่
เนี่ยมันกำลังคุกอยู่อะ
งานเข้าละก็ว่างานเข้าละเกมอย่างงี้งานเข้าละ
น่ารักอ่ะ อุ้ยพี่ไปฆ่าน้องตัวนี้มาจริงเหรอโอ้ my god มองอะไรพี่กูมองอะไรพี่กูถาม
แดดเนี่ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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 อืมเอาแม่งเลย
มันมองหน้าพี่ผมไม่ชอบ
เออ
เฮ้ยมันบอกแหล่งน้ำอีกสิบสามเซนนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อมันอยู่ข้างบนไงนี่ไง
อ๋อใครหิวน้ำปะพี่ไม่หิว
สบายสบายพี่
เฮ้ยขาหา cover หน่อยหา
เราจะแยกย้ายเอา
cover จากไหนวะ
กำลังวิ่งตามหาอยู่พี่ใบมันใบใบมันได้เป็นใบกลมๆใหญ่ๆปะ
รู้ปะ อ่ะ
อยากได้คบเพลิงมากอะ เราต้องมี dry grass chunk ด้วย
อุ้ยมดมดนี่นี่นี่
นี่คือ dry grass chunk นี่คือมัน grass plank
ไม่มี workbench ก็เลยสร้างไม่ได้
นี่มีที่นอนมีที่นอนมีที่นอนแล้วเดี๋ยวเราขอ
grass
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองนอนดิ
เชี่ยมันมาหากู
อ๋อต้องต้องหลับตอนสองทุ่มถึงหกโมงเท่านั้น เฮ้ยมดมาจากอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่คือพี่สงสัยว่ามดมันจะมาแย่งอาหารเราเปล่าวะ
ผมว่ามีแววนะพี่
ไม่รู้พี่ก็อาจจะนะพี่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เชี่ยต้องนอนแล้วอ่ะ
นอนไม่ได้นอนต้องนอนต้องนอนหกสองทุ่ม
แล้วแล้วทำไมถึงต้องนอนอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นเป็นเด็กอะไรต้องนอน
เฮ้ยเฮ้ยนกนกมดเต็มเลยมดเต็มเลย ไอ้แถมไป
โอ้ยเชี่ยมดมาฆ่ากูไอ้เหี้ย
ตามลักษณะ
จิมนน่ากลัวสัตว์อะ
ตาแดง
เหี้ยช่วยกูด้วย
แล้วทำไมมันวิ่งตามไอ้ตามแทนอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูตีมดมันไอ้เหี้ยกูไปฆ่าเพื่อนมัน
เฮ้ยเอาไอ้เชี่ยนี่
ขอร้องอย่า
ห้าวกว่าเพื่อนกูเหรอ
อ้าวว้า
แอปอยู่ไหนวะ
ว
โอ้สวยสวยสวยทุกคน
ไอ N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  ไอ ant part เนี่ยเอาไปทำอะไรได้อะ
เอาไว้คราฟอาวุธ ไม่ก็ชุดเกราะ
ไม่ไหวแล้วพี่ว่าเดี๋ยวเราทำเราเรา
เชี่ยมดมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราจะเราจะอยู่นี้จริงเหรอวะ
อืมผมว่าเราก็อาจจะต้องอยู่ตรงนี้เป็นสักพักอะพี่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สร้างนั่นให้พี่สร้างไอ้ที่กันฮะ
ประเด็นคือมันมืดมืดมัวไปหมดอะ
ไม่น่าต้องนะผมว่ายืนสู้เลยก็ได้นะเก็บของไว้สร้างที่อื่นดีกว่า
อ่ะ
อ่าเนี่ย
เอ้าเฮีย
ตื่นแล้วเหรอ ไฟดับด้วย
หกโมงเช้าละหกโมงเช้าละ
อ่าเราจะไปไหนกันดี
เฮ้ยน้องคาบอะไรน้องคาบชีโต๊ดพี่
เฮียชอบแบบ
น้องคาบชีโต๊ด
ไหนวะ
พี่อยากกินชีโต๊ดป่ะ นั่นน่ะ คาบชีโต๊ดอยู่
เฮ้ยชีโต้จริงว่ะ
พี่อยากได้ชีโต๊ดป่ะ
เชี่ย
กูมาแล้วกูดักหน้าปากซอยแล้ว กูดักหน้าปากซอยเอาชีโต๊ดมาเอาชีโต๊ดมา
เออ
อ๋อมันเป็นแอปเปิล
กูเอง
อันนี้ดิวอ่ะเป็นฮันนี่ดิวอ่ะน้ำผึ้งว่ะ
เพื่อเพื่อชีโต๊ดเพียงหนึ่งชิ้นพี่ต้องฆ่ามดไปหนึ่งตัวพี่สำนึกในบาปพี่ด้วยนะ
เฮ้ยมีชีโต๊ดอันแล้วเอามาดิชีโต๊ดมาชีโต๊ดมาชีโต๊ดมาชีโต๊ดม
เชี่ยมดมันกลัวกูอืม
ไอ้เหี้ยไม่ได้สำนึกเลยแม้แต่น้อยนี่หว่า
า เฮ้ยพี่โบมาแย่งชีโต๊ดกูไปเยอะเลย เฮ้ยมีชีโต๊ดข้างหน้านี่เก็บชีโต๊ดก่อน เอา
มันเป็นไอคอนเดียวกันแต่มันคนละแบบดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันมี เราต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะจริงๆตอนเนี้ย เราต้องไปไหนดี
เออ
That tastes really good.
งงอ่ะ
เราเอางี้เอางี้เราเราเราเดินไปตรงที่แสงว่าไอ้แสงเลเซอร์มันยิงมีที่ไหน
มันมี quest พี่ไอ้ไอ้ตรงที่พี่ไปไอ้เลเซอร์ตัวนั้นอ่ะมันบอกว่าให้ unblock the obstructed laser
อ๋อเออ เอาไปดิไปดิไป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 ตรงเลเซอร์ดิ
ช่วยอ่านหน่อยได้มันทำได้ยังวะ unlight ได้แล้ว
อยู่น้ำว่ะ
พี่ลอง unlight รอ
ไม่มีน้ำที่ใบเลย